สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ชาว ยี่สิบเจ็ด Shop ด้วยนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับของเพื่อนท่านใดนะครับต้องการซื้อต้องการขายนะครับสามารถทักมาที่แฟนเพจได้นะครับโอเคครับวันนี้มากับเจ้า YAMAHA N-Max นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับโอ้ขออภัยครับแจ้งรายละเอียดรถนิดนึงนะครับรถคันนี้เดิมเป็นสีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับไมล์วิ่งแสนโลนะครับแต่เจ้าของนะครับ ฟิตเครื่องไปตอนประมาณ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น โลนะฉะนั้นเรื่องเครื่องนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับพรุ่งนี้ไม่สามารถโกหกได้อยู่แล้วนะถ้าสตาร์ทติดยากวิ่งเครื่องควันไหลอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยน่าพิจารณาแต่นี้ถูกเหมือนราคามิจฉาชีพนะครับแต่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะเออนะครับรัก เอฟ ซี ทุกท่านนะนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับคร่าวๆหรือจะไประเบิดนะครับแต่รถนะครบเอกสารครบพร้อมโอนเลยและรถมือเดียวป้ายแดงเออรถมือเดียวป้ายแดงสภาพภายนอกอาจจะสมบุกสมบันหน่อยเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะโอเคไหมมาเดี๋ยวมา ชมรายละเอียด detail รอบๆรถกันหน่อยนะครับรถคันนี้นะปี สองพันสิบแปด เออนะครับ Yamaha เนี่ย ขับขี่ดีอยู่แล้วก็รู้อยู่นะเออแต่เรื่อง มรรถนะนะครับก็ไม่ได้ด้อยเลยนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับระบบเบรก เอ บี เอส หน้าหลังเลยนะครับและแถมยังมีแวววาล์วนะขออภัยวาล์วแปรผันนะครับทางลิขสิทธิ์ของทาง Yamaha เลยนะเออนะครับ วิ่งก็เหมือนอารมณ์เหมือนคล้ายๆเหมือนวาล์วเปิดอะเออง่ายๆนะอย่าว่างั้นเถอะ นะครับเออรายละเอียด detail แหลกหลังเหลือให้ไปเลยนะครับก็มาแบบไหนไปแบบนั้นเลยนะครับเออมาแบบไหนไปแบบนั้นเลยหูยางเต็มเลยนี่ ไม่แตกด้วยยางไม่มีแตกลายนะเออยางเต็มเลยยางยังเต็มอยู่นะครับคือคือผมบอกก่อนสภาพผมมาแบบนี้ไปแบบนี้เลยนะแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยอืมไม่ได้ทำอะไรเลยอันนี้น้องเขาแบ่งมาให้นะครับผมก็รับนะเออเพราะว่ารถผมไม่กลัวหรอกถ้าแม่งวิ่งเยอะวิ่งน้อยนะนะครับ ขอแค่อย่างเดียวขอให้มันขี่ได้แล้วแล้วเป็นไปอย่างที่บอกนะครับเออนะครับมีริ้วรอยบ้างนะเออชุดสีแจ้งก่อนเลยนะครับค่อนข้างหนักหน่วง <laughs> มันมีรอยเยอะสำหรับผมว่ามันเยอะนะเออเยอะมากด้วย นะครับก็ ใครเห็นโอกาสนะครับหรือ หรือยังไงอะหรืออยากรถบิ้วใช้งานอะไรพวกนี้ก็ก็ลองมาดูนะครับก็ลองมาดูเปิดโอกาสนะครับเบาะเบิกถ้าผมทำก็จะอัพอีกราคานึงนะเออแต่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมไม่ได้เก็บอะไรเลยก็ราคามันก็จะถูกนะเออนะครับดู เนี่ยชุดสีแตกหักนะ นะครับรายละเอียด detail รอบๆรถเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่านะครับก็ไม่ได้มีการ warm ใดทั้งสิ้นนะดู นะครับ นะโอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อืมพวกนี้จับธงจับทิปอะนะอะนะครับแล้วก็นี่เลยแถมมอเตอร์วูฟนะครับอันนี้เป็นไฟแต่ก่อนติดข้างหน้ามานะเออ มาฟังเสียงเครื่องกันหน่อย นะจึงเดียวนะครับไม่สามารถหลอกได้อยู่แล้วนะเออขออนุญาตอุ้ยเกือบเกือบอ่าดูดียังมือไวอยู่เลยอะ แหมรู้สึก ดีใจกับตัวเองจริง เราเป็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่า <laughs> โทษทีนะ เอฟ ซี ผมก็พูดไปเรื่อยนะโอเคนะครับข้างหน้ามีชิวนะครับเนี่ยเป็นไงเสียง ดูควันกันหน่อย ขออนุญาตเบิ้ลนะแต่เบิ้ลได้ไม่เยอะเพราะว่าขาตั้งเดี๋ยวมันร่วงพอมันบิดไอ้พวกเนี้ยรถมันใหญ่แล้ว ยังไงอะเวลาบิดแรงๆอะเดี๋ยวมันสั่น นะครับ คร่าวๆเดี๋ยวมาฟังเสียงชุดข้างกันหน่อยนะ คือชุดข้างขออนุญาตขออนุญาตดับเครื่องก่อน คือชุดข้างอ่ะ ชุดเดิมของเขายังมีอยู่แต่มันใช้ใช้การค่อนข้างยากนะมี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 แถมมาให้เดิมอยู่คือปรับองศาสายพานมันน่าจะแบบ มีเออใช้ระยะแล้วล่ะนะนะครับใครได้ไปก็ต้องอาจจะต้องเปลี่ยนสายพานหน่อยนะครับเออข้างหน้าหลังเป็นไงมั่งนะครับคร่าวๆพามาดูรายละเอียดรอบๆรถนะคันนี้คงรายละเอียด detail อะไรคงไม่ได้เยอะมากนะ เออลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถมาดูรถได้ที่ลำลูกกายี่สิบเจ็ดนะลำลูกกายี่สิบเจ็ดนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อนะครับศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด สามารถมาลองขี่ลองชมกันได้นะครับเอาเฉพาะที่ลูกค้าที่ชอบนะครับเออแจ้งก่อนแจ้งไปแล้วนะว่าไมล์วิ่งเป็นแสนชุดสีพอรับได้นะเครื่องโอเคนะครับ ก็ยางหน้าหลังนะเออสภาพรถประมาณนี้นะครับ เอ บี เอส หน้าหลังด้วยโอ้โหถ้าราคานี้ผมหนักใจอยู่แต่ว่าจะทำให้มันดีเก็บชุดสีแต่ว่าไม่มีเวลาช่วงนี้จะปีใหม่แล้วนะครับเผื่อใครหารถอยู่นะครับก็สภาพนี้ตามนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากนะครับวันนี้สวัสดีครับ